หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พบกับอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยแมนยูสู้ตาย วันนี้มีข่าวภายในทีมมาฝากกันเป็นหลัก ก่อนอื่นฝากทุกท่านเข้าไปกดไลค์เพจแมนยูสู้ตายเพื่อจะติดตามเนื้อหาของปีศาจแดง แบบรวดเร็วกระชับและเจาะลึก เราจะอัปเดตคู่ขนานกันไปทั้งเพจและช่อง คลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยครับ เริ่มกันที่ข่าวแรกแกรี่กระตุ้นผี ถ้าอยากดีกว่าเดิมต้องซื้อนักเตะใหม่เข้ามาเสริมทัพ แกรี่ เนวิลอดีตแบ็คขวาปีศาจแดงและกูรูฟุตบอลออกมากระตุ้นทีมรักว่า หากฤดูกาลนี้จบแล้วต้องรีบเดินเครื่องเพื่อซื้อนักเตะใหม่เข้าสู่ทีม เพื่อจะได้เป็นทีมที่ดีกว่าเดิม แกรี่เผยว่าจริงๆแล้วแมนยูเต็ดต้องซื้อตั้งแต่ สี่ถึงห้า คนเลย พวกเขาเล่นไม่ดีเท่าไหร่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา และผมมองว่าพวกเขายังไม่ดีพอที่จะขึ้นไปท้าชิงแชมป์ได้ แมนยูเต็ดต้องเสริมทัพเพื่อให้โอเล่มีทีมที่ดีขึ้น ในช่วงที่เขาทำงานกับสโมสรนักเตะที่เข้ามาใหม่จะช่วยพัฒนาทีม เพื่อเพิ่มคุณภาพให้กับขุมกำลัง อย่างน้อยควรจะมี สามถึงสี่ คนที่ดึงเข้ามา แม้กระแสข่าวจะบอกว่าพวกเขาจะซื้อแค่ สองถึงสาม คนก็ตาม แม็คไกวร์เผยป๊อกขอโทษเพื่อนๆแล้วหลังทำเสียจุดโทษ แฮร์รี่แม็คไกวร์กองหลังกัปตันทีมปีศาจแดงเผยหลังเกมเสมอเวสต์แฮมว่าปอป็อกบาขอโทษเพื่อนๆแล้วหลังทำแฮนด์บอลเสียจุดโทษทำให้ทีมพลาดเก็บชัยชนะในรังเหย้าของตัวเอง แม็คไกวร์เผยว่าลูกนั้นมันง่ายไปหน่อย แต่คุณก็สามารถพูดได้ว่ามันเป็นปฏิกิริยาธรรมชาติของเขา เพื่อไม่ให้บอลโดนหน้า เขาขอโทษพวกเราแล้ว ที่เขายกแขนขึ้นมา ปอลรู้ดีว่าไม่ควรทำแบบนั้น แมนยูเต็ดเก็บชัยชนะได้เพียงเกมเดียวจาก สี่ เกมหลังสุดในทุกรายการ คือการคว้าชัยเหนือคริสตัลพาเลซที่เซลเฮิร์สพาร์ค ที่เหลือเสมอเซาท์แฮมป์ตัน แพ้เชลซีใน เอฟ เอ คัพ และเสมอเวสต์แฮม เอฟราชี้น้องแรชฟอร์มไม่ดีเกมเจ้าขุนค้อนปาติส เอฟรา อดีตแบ็กซ้ายแมนยูเต็ดยุครุ่งเรือง เผยว่าตนเองรู้สึกผิดหวังกับฟอร์มการเล่นของมาคัส แรชฟอร์ด ที่ทำอะไรไม่ได้มากนักในเกมล่าสุด เอฟรากล่าวว่าผมรู้ว่าเกมนี้เป็นเกมที่ยากของยูไนเต็ด แต่ผมไม่พอใจผลงานหลายๆอย่าง บางคนอาจจะมีคำพูดรุนแรงกับปอลป็อกบาในจังหวะเสียจุดโทษ แต่ผมไม่เห็นมีใครพูดถึงมาคัส แรชฟอร์ด ซึ่งวันนี้เขาเล่นไม่ดีเลยผลว่าผีแดงต่างคิดถึงการประสานงานฝั่งซ้ายของลุค ชอว์แบ็กซ้ายตัวจริง กับมาคัส แรชฟอร์ด ซึ่งตอนนี้เกมรุกฝั่งซ้ายดูลดประสิทธิภาพลงไป แต่ส่วนหนึ่งก็ต้องให้เครดิตเวสต์แฮมของเดวิดมอยส์ที่วางแผนการรับมือกับแมนยูเต็ดมาได้เป็นอย่างดี มาคัส แรชฟอร์ดทำไป ยี่สิบสอง ประตูกับ แปด แอสซิสต์ในการแข่งขันทุกรายการซีซั่นนี้ มีสถิติการยิงตรงกรอบที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยิงเข้าเป้าทั้งหมด ห้าสิบหก ครั้ง จากโอกาสทั้งหมด เก้าสิบแปด ครั้งโอเล่ชมกรีนวูดพัฒนาต่อเนื่อง โอเลกุนาโซชาเนี่ยปีศาจแดงออกมากล่าวชื่นชมเมสันกรีนวูดกองหน้าดาวรุ่งของทีมว่าพัฒนาการเล่นอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ได้รับโอกาสลงสนามกับทีมชุดใหญ่ กรีนวูดยิงไปแล้ว สิบเจ็ด ประตูในทุกรายการซีซั่นนี้ ทำสถิติเทียบเท่ากับเวนรูนี่ที่เป็นนักเตะดาวรุ่ง ยิงประตูได้มากที่สุดในหนึ่งฤดูกาล โอเล่เผยว่าเขาช่วยเราไว้ สองถึงสาม ครั้งแล้ว แล้ววันนี้เขาทำมันได้อีกครั้ง เขาคือผู้เล่นคุณภาพนะตั้งแต่เรามอบโอกาสให้ เกมกับคาร์ดิฟซึ่งเป็นนัดสุดท้ายของฤดูกาลก่อน กับการออกสตาร์ทเกมแรก หลังจากนั้นเขาคือนักเตะที่ดีที่สุดของเราในเกมนั้น เขาเติบโตขึ้นมีความมั่นใจมากขึ้น และมีพรสวรรค์รวมทั้งคุณภาพอันยอดเยี่ยม เราคาดหวังว่าเขาจะทำสำเร็จในการยิงครั้งแรกแต่ติดออกบอลหน้าที่บล็อกไว้ได้จังหวะยิงประตูของเขานั้นสุดยอด เมสันกรีนวูดจะแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้อีกแน่นอน ลีดส์หวังทำแสบดึงโรเมโรเป็นมือหนึ่ง รายงานจากไทยซีสปอร์ตช่องโทรทัศน์ของอาร์เจนตินาเปิดเผยว่าลีดส์ยูไนเต็ดทีมที่เพิ่งได้เลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกซีซั่นใหม่หวังดึงเซโกโรเมโรผู้รักษาประตูสำรองของแมนยูไนเต็ดไปเฝ้าเสาในการสู้ศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลถัดไป รายงานระบุว่าโรเมโรเซ็งพอสมควรที่ไม่ได้ลงเล่นในเกม เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศแพ้เชลซีทั้งที่ก่อนหน้านี้เขาจะลงเล่นมาตลอดในรายการดังกล่าวมาเซโลเบียซ่ากุนซือทีมยุงทองซึ่งเป็นชาวอาร์เจนตินาเหมือนกับโรเมโรหวังใช้สายสัมพันธ์อันดีสำหรับคนชาติเดียวกันติดต่อเจรจาเรื่องนี้กับปีศาจแดง ปัจจุบันเซโกโรเมโรอายุ สามสิบสาม ปีมีสัญญากับแมนยูไนเต็ดถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทำให้มีความเป็นไปได้ที่เขาอาจจะอยากไปเฝ้าเสาในฐานะมือหนึ่งในช่วงท้ายอาชีพการค้าแข้ง เพราะยูไนเต็ดยังมีดาบิดเดคารวมถึงดีนเฮนเดอร์สันที่เป็นคู่แข่งในตำแหน่งนี้อยู่ชอเดินทางมาซ้อมแล้วแฟนๆลุ้นคัมแบ็กดวลเลสเตอร์นัดสุดท้ายช่างภาพจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นประจำเมืองแมนเชสเตอร์จับภาพได้ที่ทางเข้าหน้าศูนย์ฝึกแคริงตันเห็นลุค ชอว์แบ็กซ้ายที่แฟนๆคิดถึงเดินทางมาซ้อมเมื่อช่วงเช้าวันพฤหัสบดีตามเวลาที่ประเทศอังกฤษ พลพรรคผีแดงต่างคิดถึงการเติมเกมฝั่งซ้ายของชอที่ประสานงานกับแรชฟอร์ดได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงก่อนหน้านี้ยังไม่มีการยืนยันว่าชอจะฟิตพอลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายดวลเลสเตอร์ซิตี้ได้หรือไม่แฟนเพจและ channel ต้องรอฟังบทสัมภาษณ์ของโอเลกุนนาร์โซลชาว่าจะพูดถึงแบ็กจอมลุยปีศาจแดงว่าอย่างไรบ้างในการแถลงข่าวก่อนเกมวันนี้เนื้อหาค่อนข้างอัดแน่นทั้งข่าวภายในทีมและบรรยากาศหลังเกมเสมอเวสต์แฮมหวังว่าทุกท่านจะชื่นชอบและไม่เบื่อกันซะก่อนแฟนเพจและ channel อยากให้ชอลงมาเติมจี๊ดฝั่งซ้ายหรือไม่ในเกมสุดท้ายและมองว่าสถานการณ์ของทีมตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างร่วมแสดงความเห็นกันได้เลยครับสำหรับวิดีโอนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงกันต่อไป และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กับแมนยูสู้ตายหากชื่นชอบวิดีโอของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใครคิดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคิดถึงแมนยูสู้ตาย